สวัสดีค่ะ ร้านตู้เก่าโบราณนะคะ วันนี้สินค้าของทางร้านตู้เก่าโบราณ ในร้านมีหลายขนาดหลายราคานะคะ ใบนี้นะคะขนาดลึก สี่สิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใบนี้ขนาดลึก สี่สิบ ยาว หนึ่งร้อย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ใบ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนใบนี้ขนาดลึก สี่สิบ ยาว แปดสิบ สูงเมตรหกสิบนะคะ ใบ ห้าพันเก้าร้อย บาท ใบนี้ขนาดลึก สี่สิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยสามสิบ ใบละ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ สินค้าพร้อมส่งทุกใบเลยนะคะ เลื่อนมานะคะ ใบนี้ขนาดลึก สี่สิบ ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ สูง เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ใบละ แปดพันเก้าร้อย บาท อ่ะใบสูง ใบสูงสองใบนะคะ ใบสองใบนี้ขนาดลึก สี่สิบ ยาว แปดสิบ สูงเมตรแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ใบละ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนใบกลางขนาดลึก สี่สิบ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ สูง เก้าสิบ ใบละ หกพันเก้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทค่ะ ใบนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่ามันจะมีงานเคลือบสแลกด้านนะคะ เผื่อท่านไหนลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชอบแบบงานเคลือบสแลกด้านโชว์ลายไม้นะคะ ขนาดลึก สามสิบสี่ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือสองใบซ้อนกันนะคะ ใบละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใบละ สามพันเก้าร้อย บาท อันนี้สองใบนะคะ เอาซ้อนกันได้ค่ะ ลูกค้าสนใจรับเยอะๆ รับหลายๆใบก็โทรมาสอบถามได้นะคะ มีราคาพิเศษให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ